ครับผมสาธิตนะครับหรือเรียกว่ากล้าก็ได้ครับเริ่มเรื่องการตัดผมกล้าเนี่ยเริ่มตัดมาตั้งแต่ช่วงมปลายครับพอตัดไปตัดมาก็เริ่มตัดได้ก็เลยเริ่มจริงจังทางนี้ครับพอลดไฟหน้ากลมเหตุผลเดียวเลยพี่รู้สึกขี่แล้วภูมิใจครับเท่ที่มีคันนี้อารมณ์เหมือนขี่รถบิ๊กไบค์เลยครับก็คือเปลี่ยนชุดแฮนด์ใหม่หมดเลยครับ ตัดท้ายใส่ไฟเส้นใส่โมงหน้าครับผมรู้เลยว่ารถเราอ,ยอ่ยเป็นคาเฟ่เ,ฟเลเซอร์แน่นอนครับก็ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับ XSR 155นะครับทำให้กล้ารู้สึกว่าอยากจะออกไปหาทาตอบให้กับชีวิตครับผมแบบอยากจะออกไปท่องโลกไปเจออะไรใหม่ๆครับเป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยครับของการทำรถคัสตอมครับ ในงาน Faster Sun ได้ลองชนะเลิศอ,อันดับ2หรือที่3ครับคือชอบมากเนี่ยแหละสไตล์เราสไตล์ที่ใช่ไปไหนคนก็มองรู้สึกว่ามีความมั่นใจกับรถคันนี้มากครับ x s r 1 5 5หมามอยการใช้ชีวิตตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สามารถคัสตอมได้และทำให้ชีวิตไปไกลกว่าเดิมครับ